สุดๆเรื่องข้าวและยุคนี้ ส่งออกก็สวนทั่วโลกที่ตกต่ำราคาเองก็ชนะประเทศไทยแถมผลิตข้าวสายพันธุ์คาร์บอนต่ำญี่ปุ่นสั่งซื้อโกยออเดอร์จากญี่ปุ่นสวนตลาดข้าวทั่วโลกที่ตกต่ำรวมถึงประเทศไทยนะ
ร่วมคุยกับบัญชาโดย Hilux Revo แรงเหลือๆ ประหยัดเหลือๆ
สุดๆเรื่องข้าวและยุคนี้ ส่งออกก็สวนทั่วโลกที่ตกต่ำราคาเองก็ชนะประเทศไทยแถมผลิตข้าวสายพันธุ์คาร์บอนต่ำญี่ปุ่นสั่งซื้อโกยออเดอร์จากญี่ปุ่นสวนตลาดข้าวทั่วโลกที่ตกต่ำรวมถึงประเทศไทย นะ กระทรวงเกษตรและสิ่งแวดล้อมของประเทศเวียดนามเนี่ยนะครับซึ่งก็เป็นข้อมูลสนับสนุนมาจากสมาคมอาหารเวียดนามที่เรียกว่าเวียดนาม Food Association หรือว่า VFA เนี่ยนะครับเขาเปิดเผยเกี่ยวกับการส่งออกข้าวของประเทศเวียดนามซึ่งน่าสนใจมากนะฮะเราได้เคยทำคลิปเกี่ยวกับเรื่องการส่งออกข้าวของประเทศไทยไปแล้วไปดูได้ย้อนหลังนะฮะว่าอะไรทราบไหมก็ไทยเสียแชมป์การส่งออกข้าวอันดับ2ให้เวียดนามเรียบร้อยเวียดนามก็แซงเรียบร้อยนี่นะครับแต่ข้อมูลเนี่ยมาว่าอย่างนี้ครับ7 เดือนแรกเนี่ยนะฮะเวียดนามส่งออกข้าวได้ 5.5 ล้านตัน รายได้ได้ไหม 2,810 ล้านดอลลาร์สหรัฐได้กว่า 91,000 ล้านบาทเทียบกับ7 เดือนแรกในปีที่แล้วนะฮะถามว่าเป็นยังไง ส่งออกดีขึ้นดินะเวียดนามปรากฏว่าปริมาณเขา7 เดือนแรกเขาส่งข้าวได้เพิ่มขึ้นตั้ง 3.1% มูลค่าได้ไหมเขาเพิ่มขึ้นอีกตั้ง 15.9% และปรากฏว่าข้าวของเวียดนามเฉลี่ยทุกประเภทผลิตภัณฑ์ทั้งหมดราคาดีอีกต่างหากฮะเฉลี่ยทุกประเภทสายพันธุ์ข้าวที่เวียดนามส่งออกไปขายทั่วโลกเนี่ย514 ดอลลาร์สหรัฐต่อตันนะฮะได้ตันละ 16,750 บาท บ้านเราตอนนี้ต่ำตันละหมื่นต่ำตันละ 7-9 พันต่ำให้เห็นแล้วเนี่ยนะฮะแต่เวียดนามโกย และปรากฏว่าตรงนี้ประทานโทษนะฮะขนาดราคาเฉลี่ยข้าวของเขาได้ตั้ง 16,700 เนี่ยเทียบกับช่วงเดียวกันคือ7 เดือนแรกของปีที่แล้วนี่ราคาเขายังต่ำกว่าปีที่แล้วเนี่ย 18% โอ้เหลือเชื่อนะฮะ ในขณะที่สมาคมอาหารเวียดนามเวียดนาม Food Association VFA นี่นะฮะ เขาก็ไปเอาราคาข้าวของเวียดนามในตลาดโลกมาชี้เห็นเลยนะครับบอกเนี่ยข้อมูลเมื่อวันที่ 7 สิงหาคมเนี่ยราคาข้าวหัก 5% เวียดนามเนี่ยโอ้โหขายได้ดีต่างหากขายได้ราคาด้วย ขายได้ตั้ง395 ดอลลาร์สหรัฐเพิ่มขึ้นมา17 ดอลลาร์ต่อตัน จากที่เคยต่ำๆก่อนหน้านี้378 ดอลลาร์เมื่อ 23 กรกฎาคมซึ่งตอนนั้นเนี่ยเวียดนามเนี่ยนะครับโถมใส่ข้าวเข้าสู่ตลาดโลกและทำให้ราคาข้าวเป๋พักหนึ่งแต่ปรากฏว่าเวียดนามเรียกราคาข้าวได้ฮะตอนนี้ข้าวหัก 5% ของเวียดนามเนี่ย395 ดอลลาร์สหรัฐต่อตันนะฮะอยากรู้ใช่ไหมครับว่าราคาข้าวของประเทศไทยข้าวหัก 5% ของเราเท่าไหร่ และข้าวขาวหัก 5% ของประเทศไทยนี่เป็นเกณฑ์มาตรฐานโลกนะ 372.50 เวียดนามขายได้395ฮะเหลือเชื่อไหมครับเห็นไหมฮะต่อมานะฮะราคาข้าวของเวียดนามในปัจจุบันเนี่ยนอกเหนือจากราคาสูงขึ้นมาตั้ง17ดอลลาร์นะฮะ ขายได้เกือบเฉียด400ดอลลาร์สหรัฐต่อตันนี่ข้าวขาวหัก 5% นะไม่ได้ข้าวพรีเมียมอะไรเลยเนี่ยนะฮะ ปรากฏว่าเมื่อเทียบกับราคาข้าวเพื่อนบ้านกับประเทศคู่แข่งแน่แพงกว่าอีกในสเปคเดียวกันด้วยนะครับ ข้อมูลของสมาคมอาหารเวียดนามบอกครับว่าราคาข้าวส่งออกเวียดนามปัจจุบันสูงกว่าราคาข้าวส่งออกไทย ไทยเนี่ยอยู่ประมาณ362ดอลลาร์สหรัฐต่อตันนะฮะปากีสถานก็ข้าวหัก 5% อยู่365ดอลลาร์สหรัฐต่อตันอินเดียเนี่ยผู้ส่งออกยักษ์ใหญ่เบอร์หนึ่งของโลกเนี่ยนะอยู่379ดอลลาร์สหรัฐต่อตัน แต่เวียดนามขาย395ว้า อะไรครับขายเก่งขนาดนี้ขนาดตลาดซบๆอย่างเงี้ยเนี่ยนะฮะขนาดมีเรื่องมาตรการภาษีเนี่ยนะของอเมริกาเนี่ยนะฮะที่ยังลูกผีลูกคนยังไม่รู้ว่าตกลงข้าวจะเท่าไหร่แล้วเขาก็มีการสั่งซื้อจากประเทศรายใหญ่ๆไปดักไว้ก่อนเพราะไม่อยากจะรู้ว่าตกลงมาตรการภาษีของทรัมป์จะฟาดหัวฟาดหางมาถึงข้าวด้วยหรือเปล่าเนี่ยเวียดนามยังส่งออกได้ทั้งราคาได้ทั้งปริมาณนะฮะประธานสมาคมผู้ผลิตข้าวเวียดนามเนี่ยครับโดฮานัมนะฮะเขาบอกว่า ดูไหม ขนาดข้าวราคาดีๆอย่างเงี้ยนะฮะ ข้าวในประเทศเวียดนามยังขาดแคลนอยู่เลย ทีนี้เขาก็เลยตัดสินใจว่าไปจับตลาดที่พรีเมียมมากกว่านี้ครับโดยการผลิตข้าวคาร์บอนต่ำเรียกว่าข้าวสีเขียวปล่อยมลพิษต่ำเป็นครั้งแรกซึ่งเป็นสินค้าที่ประเทศอื่นยังไม่มีการผลิตในปัจจุบัน ครับเขาพูดอย่างนี้เลยนะฮะโดฮานัมเนี่ยประธานสมาคมผู้ผลิตข้าวเวียดนามเนี่ยบอกเลยครับว่าข้าวคาร์บอนต่ำข้าวสีเขียวปล่อยมลพิษต่ำนี่เป็นการผลิตครั้งแรกในเชิงพาณิชย์นะฮะยังไม่มีสินค้าประเภทนี้ในประเทศที่ส่งออกข้าวด้วยกันเนี่ยผลิตในเชิงพาณิชย์เพื่อการค้าขายระดับโลกและปรากฏว่าเขาได้ออเดอร์แล้วส่งไปญี่ปุ่นโอ้โหครับขณะที่ประธานบริษัทที่มีชื่อว่าตรุงอันไฮเทค Agriculture JSC นี่นะครับประธานคนนี้มีชื่อว่าฝัมไถบินนะฮะเขาบอกว่าไอ้ข้าวมลพิษต่ำที่ว่าข้าวคาร์บอนต่ำที่เวียดนามผลิตขึ้นมาแล้วก็ค้าขายเชิงพาณิชย์ส่งออกไปทั่วโลกนี่นะครับปรากฏว่าตอนนี้ราคาดีมาก ขายได้ราคาทั้ง820ดอลลาร์สหรัฐต่อตันเนี่ยข้าวหักของเวียดนามตอนนี้395สมมติตี400ไอ้นี่ข้าวคาร์บอนต่ำของเขาขายได้820เกือบเท่าหนึ่งเลยนะฮะและปรากฏว่าถ้าสมมติ ทอนมาเป็นราคาที่เรียกว่า CNF ในวงการส่งออกข้าวเขาจะรู้ดีนะฮะหรือว่าวงการส่งออกเนี่ยก็ได้ตั้ง1,000 ดอลลาร์สหรัฐต่อตันนะฮะโอ้โห ครับ ข้าวอะไรขายได้ตั้ง1,000 ดอลลาร์สหรัฐต่อตันนะครับและปรากฏว่าฟำไถบินเนี่ยนะฮะซึ่งเป็นประธานตรงนี้เขาบอกราคานี้เนี่ยมาเทียบกับระดับข้าวหอมมะลิพันธุ์พรีเมียมของไทยได้เลยนะฮะปรากฏว่ามีราคาสูงกว่าถึง2เท่าแพงกว่าข้าวหอมมะลิประเทศไทยถึง2เท่าครับ ท่านผู้ชมครับสุดยอดเลยนะฮะถามท่านผู้ชมครับ ท่านผู้ชมคิดว่าประเทศไทยเนี่ยจะสามารถกลับมาส่งออกข้าวกลับไปยืนเบอร์2ของโลก แซงเวียดนามได้หรือไม่ได้ส่ง ถ้าใครคิดว่าได้พิมพ์ได้ถ้าใครคิดว่าไม่ได้พิมพ์ไม่ได้นะครับถามท่านผู้ชมนะครับว่าประเทศไทยจะสามารถกลับมาส่งออกข้าวนะฮะชนะเวียดนามกลับไปยืนเบอร์2อีกครั้งเนี่ยได้หรือไม่ได้ตอนนี้เราตกเป็นอันดับ3แล้วนะฮะถ้าได้พิมพ์ได้ถ้าไม่ได้พิมพ์ไม่ได้นะครับซึ่งโดฮานัมนะครับซึ่งเป็นประธานสมาผู้ส่งออกข้าวของเวียดนามเนี่ยนะครับก็บอกเลยว่าการที่เวียดนามเนี่ยกลับขึ้นไปเล่นในตลาดที่พรีเมียมและเป็นข้าวคาร์บอนต่ำเนี่ยทำให้เขาสามารถส่งออกในตลาดใหม่ได้ลูกค้าใหม่ได้กล้าจ่ายได้ด้วยเห็นไหมครับว่าตอนนี้เวียดนามเนี่ยนะครับผ่านการรับรองข้าวสำหรับการส่งออกที่ว่าข้าวมลพิษต่ำเนี่ยเกือบ 3,000 ตันไปออสเตรเลียในเดือนตุลาคมมีออเดอร์เรียบร้อยแถมในญี่ปุ่นเนี่ยสั่งล่วงหน้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเพราะฉะนั้นในปีนี้สมาคมข้าวของเวียดนามเนี่ยคาดว่าเวียดนามจะสามารถส่งออกข้าวได้ทั้งหมด 8.8 ล้านตันในปี 2568 ซึ่งในขณะนี้เวียดนามสามารถขึ้นมายืนเป็นผู้ส่งออกข้าวใหญ่อันดับ 2 ของโลกเป็นผลสำเร็จและไทยหล่นไปอยู่เป็นอันดับ 3 เป็นที่เรียบร้อยนะครับโดยเฉพาะการที่มีหัวคิดเข้าไปสู่แบบผลิตภัณฑ์ข้าวแบบใหม่ๆที่เกิดขึ้นในช่วงนี้ของเวียดนามนะครับ